เอาเลยครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Car X Drift Racing สอง ฮะ เห็นน้องๆหลายๆคนนี่บ่นมาเยอะครับผมบอกให้พี่ทำ CarX ให้ดูหน่อยได้เลยจัดไป วันนี้เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปเล่นในโหมดออนไลน์กัน ไปเล่นในด่านที่มีชื่อว่าอะไรนะ S T K อะไรสักอย่างหนึ่ง โดยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอารถคันนี้ไปครับผมเป็น Nissan Fairlady สามห้าศูนย์ Z ครับ ก็จริงๆลายที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยคือไม่ใช่ลายของพี่ครับ พี่เข้ามาดูในเวิร์กช็อปนี่ฮะโอ้โหลายแต่ละลายนี่คือสวยมากแต่ราคานี่ก็โหดใช่เรื่องเลยดูดิ สองแสนกับอีกสองร้อยทอง อยากจะบอกว่าเงินในเกมนี้เนี่ยหายากชิบหายเลยกว่าจะได้แต่ละแสนนี่คือเล่นจนแบบปวดข้อมือกันเลย มันไม่ได้หาง่ายๆเงินในเกมนี้แล้วก็แบบโอ้โหลายนี่อย่างแพงเลยแต่มันก็สวยนะพูดถึงถ้าอ่าสวยขนาดนี้มันก็คุ้มอ่ะเข้าใจไหม เดี๋ยวจะให้ดูรถเดิมๆก่อนว่ารถพี่เป็นหน้าตาเป็นยังไงนี่ นี่ก็จะเป็น Nissan Fairlady สามห้าศูนย์ Z ของพี่นะครับผมก็รถคันนี้นี่จริงๆมันไม่มีขายใช่หรือเปล่าวะ มันไม่มีขายเนี่ยมันเป็นรถที่ได้มาจากการเติมเงินในอีเวนต์รถคันนี้ก็ได้มาประมาณโอ้ตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยที่เล่น CarX Drift ใหม่ๆเลย มีคนอยากดูเซตจูนไหมอ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปดูให้ สักหน่อยละกันสำหรับเซตจูน อันนี้จะเป็นเซตจูนอ่าที่อัพเครื่องเต็มแล้วอ่ะต้องเลือกด่านเลยนะ รู้สึกว่าการอัปเดตเข้ามาใหม่นี่คือเวลาที่เราจะจูนรถเราสามารถเลือกด่านได้เลยไม่เหมือนแต่ก่อนคือมันจะมีแค่ด่านเดียวอ่ะสำหรับคนที่อยากดูเซตจูนคันนี้นี่เปิดให้เลย อ่ะ ผมจะไปแบบรวดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวนะกดผิด อ่ะโอเคโชคหลัง แบบรวดเร็วเลยใครดูไม่ทันก็หยุดคลิปเอาประมาณนี้ ล้อหน้า ล้อหลัง เครื่องยนต์ปรับสุดให้หมด อันนี้ในส่วนของอัตราทดเกียร์หรือว่าการใส่เกียร์อันนี้พวกผมก็ปรับไว้ประมาณนี้เลยอันนี้ผมจูนเองเลยนะถ้าใครที่ใช้พวงมาลัยดิฟแบบแบบที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้คือมันจะแบบโอเคเลยอ่ะอันนี้สำหรับอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะความกว้างของล้อโอเคก็มีประมาณนี้สำหรับเซตจูนสำหรับใครที่ดูไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูเอาขี้เกียจแบบลงขายให้หรือว่าจะให้ลงขายเดี๋ยวจบคลิปก่อนเดี๋ยวลงไปขายให้สำหรับชุดแต่งอะมารีวิวสักหน่อยเออชุดแต่งนี้ก็เป็นชุดแต่งที่แพงที่สุดแล้วนะครับที่พี่ใส่อยู่ตอนนี้เป็นชุดแต่งไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไร อาร์ เอ็น ที แหมรถที่สีแดงครับโอ้โหเป็นเป็นอะไรที่แบบชอบจริงๆเลยนะฮะคือมันเท่นะครับผมชุดแต่งก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ชุดแต่งครับผมอ่ะเริ่มจากชุดแต่งที่หนึ่งก็จะเป็นชุดแต่งแบบธรรมดาเลยไม่มีอะไร ชุดแต่งที่สองครับ missile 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 อ่ะออกเสียงว่าอะไรนะ missile อันนี้ก็พอใช้ได้แต่มันยังไม่โหดเกินไป ชุดแต่งที่สามอันนี้ยังดูเรียบๆยังไม่หวือหวาสักเท่าไหร่แต่มันก็ ถ้าแบบแต่งเอาสวยจริงๆอันนี้มันก็พอดูได้มันไม่ได้แบบโอเวอร์มันไม่ได้ออกแนวดุมันกำลังน่ารัก <laughs> รถน่ารัก โอเคชุดแต่งที่ผมใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นชุดแต่งนี่ครับผม อาร์ เอ็น ที น่าจะเป็นชุดแต่งของ Liberty Walk นะครับผมเพราะว่าเนี่ยมันมีแบบ เขาเรียกว่าซุ้มล้อที่มันโผล่มาค่อนข้างจะเยอะเลยน่าจะเป็นชุดแต่ง Liberty Walk แล้วก็มีแบบฉลามเขาเรียกว่าเหงือกฉลามใช่ไหมเนี่ยด้านหน้าบอกเลยว่าโหดมากๆเลยเฮ้ยสวยใช้ได้คันนี้ Fairlady สามห้าศูนย์ Z แล้วก็ด้านหลังผมก็ใส่ป้ายทะเบียน cnl แปดแปดแปด บอกเลยว่านี่คือสัญลักษณ์แห่งความเทพนะฮะ <laughs> เอาละทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าห้องออนไลน์กันเลยดีกว่านี่โอ้โหแต่ก่อนนี้ไม่มีโหมดเยอะขนาดนี้ตอนนี้นี่คือมีโหมดให้เล่นหลายโหมดมากโอเคกดเข้าไปในห้องออนไลน์ จากนั้น ถ้าเราจะสร้างห้องเองรู้สึกว่าเราจะต้องเสียรายเดือนประมาณเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดู น่าจะใช่เออหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทสมาชิก ต่อเดือนแล้วก็จะได้สิทธิพิเศษ ที่เหนือกว่าใคร ได้ อี เอ็กซ์ พี โอ้โหบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เล่นโหมด เอ็กซ์ ดี เอส แบบ จริงๆถ้าโหมดออนไลน์เข้ามาแล้วโหมด เอ็กซ์ ดี เอส นี่คือ มันไม่สนุกแล้วโหมดออนไลน์มันจะสนุกกว่าเพราะว่ามันเล่นได้แบบเรียลไทม์แต่โหมด เอ็กซ์ ดี เอส เนี่ยมันต้องสลับกันเล่นเข้าใจไหมโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปในห้อง S T O G ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่า กดเข้าไปเลย ในการเล่นแต่ละทีนี่คือเราต้องเสียถังน้ำมันนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเข้าไปเล่นแบบได้ฟรีๆเราต้องเสียน้ำมันตอนที่เราเล่นอยู่ มา เอออันนี้ผมปิดสโมกไปละไม่รู้ว่ายังมีคนเล่นอยู่หรือเปล่าคือ น่าจะมีคนแหละ นี่ไงได้ยินเสียง โอเค มันน่าจะหันมุมกล้องดูได้นะมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก ถามว่าทำไมผมถึงเล่นแต่ด่านนี้ก็เพราะว่าด่านนี้มันมันสนุกมันมีจุดที่มันต้องกระโดดอ่ะเออคือถ้าใครกระโดดได้คือถือว่าเทพอ่ะ นี่ไงผู้เล่นออนไลน์เล่นอยู่เออนึกว่าจะมีคนเดียวดูกระโดดให้ดูปึ๊บเอ็นไง นี่ไม่ได้ซ้อมมานี่คือเล่นสดๆเลย เอ้ยเอาเรื่องจัดจัดตอนนี้ CoNela comeback แล้วครับ CarX Drift ฝีมือยังเทพเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือตอนนี้ต้องการเพื่อน แต่บางทีเข้ามาก็เจอแบบพวกเกรียนด้วยนะเดี๋ยวผมไม่ไปฝั่งนู้นดีกว่าปะ เดี๋ยวผมจะ วิ่งกระโดดขึ้นไปเลย เฮ้ยมีคนกระโดดไม่ผ่านลบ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 เฮ้ย โอ้เว้ย แล้วแบบพลาดแล้วก็ไม่หลบให้ เดี๋ยวต้องอ้อมมาเริ่มใหม่เนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวขออ้อมไปฝั่งนู้นแล้วกันเอาให้สุดทางจะได้รู้ว่ามันควรจะวิ่งยังไงสำหรับคนที่ไม่รู้ลายวิ่ง เนี่ยมันควรจะดีฟมาประมาณนี้ ลงจะสามหน่อยเดี๋ยวชน ตรงนี้ก็ backboard ไปหนึ่งที เป็นไง โอ้เซียนเนี่ยก็เรียนมา บอกเลยว่า drift ตามผมนี่เทพแน่นอนครับ ใครที่ได้เอาเซตจูนนี้ไปใช้บอกเลยว่าเทพ เหมือนผมแน่นอน กระโดดให้ดู เป็นไงโอ้โห เนียนกว่านี้ก็ขาขาวแล้วแหละครับ ลงเกียร์สามหน่อย เออและอีกอย่างหนึ่งที่ผมปรับพวงมาลัยมาไว้ตรงประมาณกลางๆจอก็เป็นเพราะว่าถ้าผมเอาพวงมาลัยไปไว้ตรงขอบจอด้านซ้าย เวลาที่เลี้ยวซ้ายเนี่ยมือมันจะไปโดนขอบจอแล้วทำให้พวงมาลัยมันหลุดมือผมก็เลยเอามาไว้ตรงกลางสักนิดหนึ่งอาจจะเคียงๆก็ อย่าว่ากัน นะฮะมันเป็น ยังไงล่ะคือมันจะเล่นไม่ได้ มี backboard ไป นี่อันนี้ไม่ได้เรียกว่า backboard นะนี่เข้าโค้งธรรมดา เออ ไม่มีใครให้ตามเลยโอ้โหต่างคนต่าง drift เฮ้ยมีคนตามผม ขี่ได้มีคนตามผมป่ะ เออโดดโชว์ไปหนึ่งที ลงจะสาม สามไม่ได้ว่ะสี่ก็สี่เอ้ยแหกแหก แหกโอ้โหเลี้ยวเยอะเกิน เมื่อกี้ผมพยายามจะลงเกียร์ มีคนตามผมมาฮะ โอเคได้เลย ตามมานะผมสับหกไปเลย คันนี้มีหกเกียร์นะฮะ นี่เฉียด <laughs> เอ อี แปดหกตามแล้วว่ะเอ้ยได้เวลาที่เราจะตามคืนแล้วตอนนี้ ผมขออนุญาตตามคืนนะฮะ เอ อี แปดหกมา ไม่รู้ว่าจะตามมาทันหรือเปล่าเพราะว่าเกมนี้ผมก็ตามไม่ค่อยเก่ง โอ้โห โอ้โห <laughs> โอเคได้อยู่สงสัยจะตามไม่ทันอ๋อรู้แล้วทำไมตามไม่ทันยางหมด โอ้ลื่นลื่น ลื่นลื่นลื่นเดี๋ยวเบรกก่อน เราต้องเปลี่ยนยางก่อนครับ โอ้ my god ถ้าเราจะมาเล่นในโหมดออนไลน์นี่ผมแนะนำว่าเตรียมเงินมาเยอะครับทุกคน คือเราต้องใช้เงินในการเปลี่ยนยางค่อนข้างจะบ่อยมาก โอ้โหซื้อไปเลยสิบเส้นเออรู้สึกว่าตังค์จะไม่พอโอเคซื้อทีละเส้นเอาก็ได้ มีคนมาไหมโอเคไปฮะโอ้กำลังว่าจะตามเลยโอเคเดี๋ยวผมตรงไปเลยฮะผมจะตามเขา ไปเลยครับยิงตรงไปเลย เฮ้ยรอรออยู่ตรงนี้ดีกว่า โอ้ มันโดดอะไรวะเนี่ย เอาเอามามามาไปเลยไปเลย ไปเลย ไปดิ เอา ไปเลย เออแล้วรออะไรล่ะไปไปไปก่อนละ จะให้รอให้คนนำจะตามใช่ไหม backboard โชว์น้องไปหนึ่งที ไม่ได้ว่ะ backboard ไม่ติด จริงๆควรจะค่อยๆมานะตรงนี้ มาเร็วไม่ได้ เอาวะ พอได้อยู่ครับเอาแล้วใครมันนี้มาทางนี้วะเนี่ยไอ้สองตัวนั่น คือเล่นมั่วมากครับทุกคนคิดจะหนีไปทางไหนก็ดีฟแล้วประเด็นคือมันชนมันชนกันได้ไง เออแล้วมันชนมันมาชนมั่วเลย นี่ เฮ้ย รถพี่ดอม จอดขวางทางอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย โอ้โหเกะกะชิบหายโอเคไปครับ ผมจะกระโดดให้ดูช็อตเทพๆนี่เป็นไง เทพปะล่ะ แล้วก็ backward ไปหนึ่ง step โอ้ backward ไม่ติดอีกแล้ว จริงๆเราควรจะเหยียบมาให้มันแรงๆแล้วก็ backward ไปเลย โอ้โหแล้วใครมันมาเฉียดตูดเมื่อกี้ เอา Shopee เดี๋ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่ใช่สปอนเซอร์นะฮะ Shopee มาแต่ไหนไม่รู้ โอ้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 โห เอาเอาเอาไอ้ด้านหลังนี่ก็ดันมาซะเหลือเกิน เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย อะไรนะ ไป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  เออ เอ๊ะได้อยู่ได้อยู่ เบาสักนิดนึงเดี๋ยวเลย สับห้าไปเลยครับ ไม่มีคนตามผมมาเฮ้ยผมไม่ได้ตามใครเลย แต่คนมาตาม ถ้าหัวถ้าหัวนำเทพคนตามเขาก็จะตามได้ดี นี่ผมนี่นำเข้าป่าไปเลย เออ เอ้ยหลุดมือหลุดมือพวงมาลัยหลุดมือ เอาวะ ได้อยู่ โอ้โห อี เอาเรื่องจัดจัด ผมนี่ปิดควันนะเพราะว่าถ้าเปิดควันนี่มองไม่เห็นครับ เวลาเล่นออนไลน์เนี่ยควันเยอะเกิน ตอนนี้ยางหมดไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดิครับมาดิครับ โอเค โอ้โหโค้งตัวนี้ต้องเลี้ยวเยอะมาก โอ้ยใครมันมาจอดรถขวางวะ ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้ โห เออช็อตเมื่อกี้นี่ผมเหยียบเบรกเอานะไม่งั้นนี่แหกแน่นอนฮะ ไอเลยได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหไอคนนี้ก็ตามซะเหลือเกิน แม่มีคนนำให้ตามก็ตามสักเหลือเกินดูดิดูดิ <laughs> โอ้นี่เบียดผมมาขนาดนี้เลยเหรอ ได้เลย นี่ Come on baby สับผ้าไปเลยครับต้องขึ้นเกียร์ลงเกียร์บ่อยๆ โอ้โหช็อตนี้ ยังเอาอะ เอ้ย เฮ้ย โอ้เกือบรอเกือบรอ มีคนที่ถึงกับจอดรถดูฮะดิฟเทียบเกินธรรมดา เอ้ยมันมีคนนำเออคนตามเรามากี่คนวะ ได้ยินเสียงรถ แปลกๆ ตรงนี้ก็ค่อยๆเลียคันเร่งครับไม่ต้องเร่งค้าง นี่เห็นไหมมันจะพอดี โอ้โหไอ้นี่ก็เบียดเหลือเกิน โอ้โหหล่อเหลือเกิน ว่านี้ แม่ไอ้ตามก็ตาม ไอ้ตามก็ตามเกิน เอายางหมดยางหมด เดี๋ยวยางหมดครับพี่ยางหมดครับ แป๊บหนึ่งนะฮะสักครู่หนึ่ง ขออนุญาตเปลี่ยนยางก่อน แม่กำลังมันเลย <laughs> ไม่คิดว่าจะมันด้วยซ้ำ ไปไปไปต่อไปต่อ อ่ะเดี๋ยวผมนำให้แล้วกันอ่ะเออเออเออตามผมตามบ้าง เออเขาแบบว่าใจดีครับ นำให้เราด้วย ดี ผมตามไม่ค่อยเก่งนะ เอาวะ เอาวะได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห <laughs> เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปไปไปใช้สมาธิเล่นสักนิดนึง ต้องคอยแบบดึงเบรกดึงเบรกมือเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโหใครวะนะ นี่ครับผมเล่นโหมดออนไลน์มันจะแหลกๆนิดนึง แต่อย่าไปใกล้มากแล้วกันถ้าไกลๆแบบนี้มันก็พอได้อยู่ เอาโอ้โหเกือบพลาด ไปฮะ แม่ไม่ได้คนอยาก drift ด้วยครับผมธรรมดาฮะคน drift เทพเกิน ดูดิ โอ้โห หลับตาเล่นยังได้เลยเนี่ย อันนี้ก็เทพเกินไป ได้ครับผมได้อยู่ฮะ เฮ้ยคนนี้ตามให้เราอะ เฮ้ย อาร์ สามห้า ไป อาร์ สามห้า สับหกไปเลย เอาวะ ต้องใช้สมาธิครับ ตรงนี้ส่วนมากคนเขาจะพลาดกันนะครับเพราะว่า ต้องต้องปรับมุม องศามุมเลี้ยวเยอะๆครับไม่งั้นมันจะเลี้ยวได้ไม่ค่อยดี อย่างผมเนี่ยตอนแรกคือมัน drift เข้าโค้งเล็กๆไม่ได้เลยผมก็เลยไปปรับมุมเลี้ยวมาใหม่ ค่อนข้างจะโอเคเลย โอ้โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้เหลือถังน้ำมันอยู่แค่สองถัง เฮ้ยสนุกสนุก เอ้ยเรามาเปิดห้อง stream ดีกว่าดีไหมทุกคน เปิดห้อง stream เล่นกับ เอฟ ซี โอ้ใครวะนะ เกือบไปแล้วเมื่อกี้ ไอ้ฮะได้อยู่ได้อยู่ ยางเหลืออีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมขอตาม อาร์ สามห้า อีกสักรอบหนึ่ง ถ้าตามได้นะ โอ้โหเลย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  เอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ตามได้อยู่ ไป อาร์ สามห้า กระโดดสวยๆหน่อย จังหวะนี้ยังไง เอ้ย <laughs> ไม่รอดอีกแล้ว ก็ไปต่อได้ฮะไปต่อได้ไปต่อได้ โอ้โหเลยตลอดเลยพี่แกเลยโค้งนี้ตลอดเลย ไปฮะทุกคน เดี๋ยวเราจอดหาเพื่อนก่อนจอดหาเพื่อนก่อน รู้สึกว่ามีคนตามผมมาใช่ไหม อ๋อไม่ใช่คันนี้ เฮ้ย รอผมหน่อยครับรอผมหน่อยครับ drift หลายๆคนนี่มันสนุก drift คนเดียวไม่ค่อยสนุกฮะมาเล่นโหมดออนไลน์ทั้งทีมันต้อง drift กับเพื่อน เอ้ยเลี้ยวเยอะเลี้ยวเยอะ โอ้โหไอ้นี้เลี้ยวเยอะเกินลงทางนี้เลย นี่ลงบ้าง แต่ตามคนอื่นไม่ทัน สับสี่ไปเลย มาละ I'm come แล้ว I'm come back แล้ว ว่านี้กระโดดแต่ละคนนี่โอ้โหชน โอ้แหลกเลยแหลกเลย เอ๋ ตามติดชีวิตเปลี่ยน โอ้ยนั่นดิฟพาแบบไปมั่วเลย โอ้ โอ้ยเอาละทุกคนครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนด่านมาลองเล่นด่านอื่นกันบ้างฮะ ไปอันนี้ก็เป็นด่านที่มีชื่อว่าอะไรไม่รู้อัดล่อนแอดล่อนอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมันโค้งอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โห ไม่ไม่ไม่คุ้นทางเลย แต่ก็พอได้พอได้ เออ เอาตรงนี้อ่ะ ลืมทางเลี้ยวไปแล้ว อ๋อด่านนี้ โอ้โหจุดกระโดด โอ้ยังไงแต่ละคนนี่แหก <laughs> แต่ละคนนี่แหกไปเลย เอ้ย อะไรวะ นี่มันต้องไปอย่างนี้ถึงจะไปได้ ยังไงล่ะ นี่ทางลัดเลยทางลัดเลย ไปฮะ ถ้าถังน้ำมันหมดนี่เราเล่นไม่ได้แล้วนะครับ โอ้ย เบรกเบรก โห คือเล่นไปพูดไปไม่ค่อยได้ครับ ต้องใช้สมาธิเลยทางนี้ผมไม่คุ้นชินเลยฮะ หนียังไง สะบัดซ้าย ก็สะบัดขวา โหทางมันโค้งยาว แล้วก็แหกครับเออ โอเคฮะทุกคนสำหรับ CarX Drift ในวันนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมมาเล่นให้พอหายคิดถึง หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปที่ผมทำให้ดูนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ